อ้าวครับยินดีรับสู่ Stardew Valley นะครับ มาเริ่มมาเลย ดูดวงหน่อย โชคชะตาอยู่ในมือพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เป็นไงพรุ่งนี้เป็น นี้แดดออกอากาศสดใสโอเค ไม่ต้องดูก็รู้ละ เฮ้ยของ อันนี้อะไรอะจุดหมายอ่ะ สวัสดี NanTH เป็นความยินดีของเราอย่างยิ่งที่แจ้งให้คุณทราบว่า ฟาร์มของคุณจะถูกนำเสนอในสัปดาห์ถัดไปของคอรัน ในสื่อสาธารณะของ Stardew Valley ขอแสดงความยินดี เราประทับใจกับความก้าวหน้าของคุณความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของคุณ STVT SVT ป่ะ นั่นฉันรวบรวมข้อมูลจากความสัมพันธ์ระหว่าง ความด่างในดินกับระดับน้ำตาลในพืชเพื่อเรื่องมันยาวนะสการเมลอนสดจากฟาร์มของคุณ ถ้าเอามาให้ฉันได้ลูกหนึ่ง ฉันจะขอบคุณมาก ดิมิเทรียส ครับผมมีอยู่แล้วครับ สิ่งสั้นๆที่เรียกว่าเมลอนนะลูกหนึ่งโอเค ไปเดี๋ยวผมเอาให้ดิมิเทรียสเลยแล้วนะ อุ้ย มะเขือเทศตัวละ เก็บ รู้สึกว่าดอกอันนี้จะโตทุกวันเลยนะ มันเป็นดอกไม้หรือไม่ใช่แต่ไม่น่าใช่ดอกไม้เป็นพืชสักอย่าง ส่วนผสมของอาหารอะไรสักอย่าง อันนี้หมดแล้วโอเค ไปดูไก่ก่อน เดี๋ยวมา ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงมาแล้ว ก็ มีหนึ่งดาวเดือนเดียวละ ไก่ห้าดาวดูมีความสุขจริงๆไก่ห้าดาว น่าโอเคไก่ อะไรข้อดอย ไอ้โทรมันผมค่อยมาอย่างเงี้ยกันนะ มารดน้ำไปหาดิมิทรีก่อนไอ้ดิมิเทรียส ชื่อดิมิทรีเทียสนะ คนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย อ่าฮะ ไป ดูข้างบนด้วยเผื่อมีไอ้หนอน ไหน มีหรือเปล่าหนอนนะ ไม่มีนะ วันนี้ก็ไม่มีนะ ดิมิเทรียส เข้าบ้านเปิดกราฟวงแป๊บ เขาให้เราเท่าไหร่นะ หาเมลอนโอเค กางเกง ลงหนึ่งสู่ด้านล่างโอเค อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่มันจะขุดหน้าบ้านคุณแล้ว ที่นี่ก็ผมปลูกผักตรงเนี้ยแล้วมีคนเดินมาเตะ แน่เลยมันต้องมีคนเดินมาเตะละ ไม่มีจริงดินอะ อ่ะฮะ ไม่เจอจริงนี่โคลนอะมีโคลน ไม่เจอจริงเว้ยต้องรอนอนนะ เอออยู่หน้าบ้านเลยเตรียมเลย เปิดปั๊บเข้าปุ๊บ ดิมิทรีอัส ฮันโรไกทำตู้ใหม่ๆอ่ะฮะสวัสดีครับ เคสมแบบนี้คือสิ่งผมต้องการสำหรับการวิจัย ถือมันยากที่จะข้ามใจไม่ให้กินมันก็เถอะขอบคุณสำหรับเมลอน500โอเค1,100 800 8,000มีคนขายปะ มีคนขายหรือเปล่า โคนอะโคน ต้องการโคนอะไม่มีใช่ไหมโอเค ร้านขายของที่ไหนขายโคนกันเนาะจริงไหม มาดูตรงนี้ด้วยเผื่อมีหนอน นี่เนี่ยมี โคน8อันละ ไหนมีเปล่า ขออีกหลายๆอัน ต้องการมาก ไม่มีนะ เดี๋ยวลองมาดูชายหาดด้วย ผมชิวว่าวันเนี้ยไม่มีอะไรอยู่ละ ทองก็ได้มันเดี๋ยวเผาทองด้วย เดี๋ยวของบริจาคด้วยเอาเป็นไอ้ อะไรนะ อันนี้มันเรียกว่าอัญมณีอะไรนะ อันนี้ปะ กันเทอร์สามารถใช้รายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งของนำมาจ่ายให้พิพิธภัณฑ์โอเค เป็นของบริจาคนะไม่ใช่ แร่นะ ไหนอ่ะหนอน ผมอยู่ไหนอ่ะ มีหรือเปล่า ไม่มีนะหนอน ขาดอีก2อันเท่านั้นโอ้ย แค่หนอนไม่กี่ตัวเอง ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ ไหนอะหนอนนะหนอนผมอยู่ไหนอะ หนอนไม่มีก็ต้อง ฉันจะกินบาร์บีคิวแล้วไง เล็ก นายน่ะ ช่วยหาโคนให้ฉันได้ไหม โคนอ่ะแค่โคนเองอ่ะโคนนิดหน่อยเองอ่ะผมก็จะ สร้างไซโลได้แล้วอ่ะ คือไม่ต้องอะไรมากเลยอ่ะ ตรงนี้นี่มีปะคลิปเอง ขายนี่ปะ โคลนอ่ะ มีขายปะคิน ไม่มีนะ มีแต่ทอง400โอ้แพงจัง แพงมาก ทอง400อ่ะ ช่วงนี้ทองก็ราคาขึ้นปะแพงผิด เอ้ยกด <laughs> ไอ้นี่ก่อน จะเข้าพิพิธภัณฑ์ เป็น ไปตรงไหนดีเป็นตรงนี้ปะ แล้วรับรางวัล ไหนดูหน่อยซิ ไม่ ทำการรับรางวัลเป็นรูปภาพโอเค นะ ยิ่งใส่เนี่ยคนไม่ค่อยอยากบริจาคนะครับเพราะเขาให้แค่รูปภาพนะ ใครๆก็รู้บริจาคของเขาต้องการอะไรอ่ะต้องการเงินอ่ะเงินอ่ะอย่างว่าให้เงินสักหน่อยก็ยังดีอ่ะ เดี๋ยวสมมตินี้เผื่อมีหนอน จะไม่มีนะ หนอนตรงนี้ ไปดีกว่า แคโรไลน์ชอบอันนี้ปะเป็นพืชสมุนไพรอย่างหนึ่งเขาน่าจะชอบปะ โอ้ดีจังขอบใจจ้ะ ไหน ไหนดูหน่อยสิ แคโรไลน์ชอบเปล่าของเมื่อกี้ของที่เฉยๆโอเค ยังได้อยู่ ไม่แย่ ไม่แย่สำหรับ ผมเลยล่ะ ตรงนี้ก็ไม่ดูไปรอบนึงเนาะใช่ไหม ข้างบนก็ดูแล้ว ลืมรดน้ำเลยจริง จริงนะลืมรดน้ำเลยนะ รู้สึก เพลียอยากได้นิดหน่อยเองอ่ะ5 โมงแล้วอ่ะ ขออีกไม่กี่อันได้ปะ เท่าไหร่2 อันเท่านั้น ไหนอะมีปะ โคนอะ แค่โคนเองอะ ไหนอะมีเปล่าโคนอะเขาต้องการโคนแค่2อันเท่านั้นอะ ช่างมาละนะ แต่ว่าผมช่างมันละโคนอะเดี๋ยวเราหามันก็จะหาได้ละถ้ามันจะมาให้อะ ถ้ามันจะให้เราหานะ โอเคเก็บของ อ่ะฮะ เดี๋ยวเผาไอ้นี้ด้วยเพิ่มนะ เผา แลกเงิน แลกเงินเพิ่ม ไม่ใช่ดิไม่ใช่เงินแต่เป็นไอรอนนะฮะ เอาละครับ ผมก็ยังเบื่อการรดน้ำแล้วชักจะเบื่อละจริงๆ เอาตรงๆเลย นานละการรดน้ำ ถึงผมจะตัดให้ท่านผู้ชมดูแบบสกิปตัดทิ้งไปเรื่องราวนะ สิ่งของเราพูดอย่างนี้ผู้คนคงไม่ได้ยินคงจะตัด รดน้ำ โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้ว ฮ่าเสร็จ เก็บของกัน อ่ะฮะ คือผมต้องเก็บ อันเนี้ยผมวางทิ้งเลยไม่ได้ใช้หรอก แค่เซนอันนี้ลูกบ้าไปใส่บ้าน โอเคไปเข้าบ้านกันดีกว่า ไปใส่บ้าน รูปอันนี้ใส่ตรงไหนได้บ้าง ใส่ตรงนั้นได้เหรอ ตรงนั้นที่เดียวหลังไอ้นี่ด้วยนะ เฮ้ไม่เป็นไร เราทำอะไรไม่ได้มันวางแปะไว้งั้นละช่างมันละนะ เอาละได้เวลาขุด โคนต่อละหาโคน ถ้ามันออกมาให้ผมสัก2-3อันนะ โอเคหมด แค่ไม่กี่อันเองแค่2อันเท่านั้นอ่ะ ไม่มีเว้ยข้างล่าง เนี่ยมีอันหนึ่ง ไม่ใช่ต้องการจะตี ได้หินโคนอะโคนไม่ต้องการหิน ต้องการโคน ไม่มีนะข้างล่างอะข้างล่างโอ้โห นั่นดิ ไม่มี ทำยังไงได้อะมัน <laughs> ทำยังไงได้ ไม่ได้เกิดมามันต้องทอง ฮึบไป เฮ้ยนี่ไงหนึ่งอัน ขออีกอันได้ปะ วิกฤตถึงขนาดต้องมาหาโคนแล้วอะต้องขุดหาโคนแล้วอะ ผมต้องการทำมันไวๆอะ จะได้ถอนหญ้าจะได้ลกเอาหญ้าพวกนี้ออกสักที พื้นที่จะได้เหลือ เพราะหญ้าพวกนี้เราสามารถปลูกเองได้ด้วย ที่จะต้องไปซื้อเมล็ดมาแล้วก็เอามาปลูกอะจากเปียขายเมล็ดในนี้ด้วยเมล็ดต้นหญ้าด้วย อันนี้ชุบไปได้โอเค เหนื่อยล้าแล้วโอเคไม่เป็นไรนอน นอนกันดีกว่า น้ำไม่มา นอนโทษทีนะ แต่ ไม่ทำอ่ะ ไป เอาวาร์ปได้จริงหมาสุดยอดหมา super power นะครับ มันวาร์ปได้ ได้เท่าไหร่75เองเหรอ ไม่เป็นไร รอมัน21 21แล้ว ราชินีอาหารเป็น ให้รับสูตร ไม่รู้ เป็นกลางโชคชะตาเฉยๆ ท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวนะ อันบนมันท้องฟ้าแจ่มใสมันควรจะเป็นสดใสไหมเหรอ อ๋อมันสุ่มแพทเทิร์นมันสุ่มประโยค รีบเผา ฮะสวัสดีแม่บทความที่เกี่ยวกับลูกในหนังสือพิมพ์ดูเหมือนว่าชีวิตในชนบทจะเหมาะกับลูกนะ แม่ภูมิใจในตัวลูกมากดูแลตัวเองดีนะรักแม่ เคครับ เคครับแม่ เค อ่าฮะ นี่ขายเหลือเก็บ อันแยมใช่ป่ะ อันนี้เป็น นุ่มเหนียวหนึบวุ้น วุ้นเหรอ ไม่เป็นไรขาย เอ้ยเดี๋ยวต้องขายหมดเยอะขายเลย ซองนี้ ตอนนั้นวิ่งหานอน เธอวิ่งหานอนกันเดี๋ยวกลับมา วิ่งหานอนแป๊บ ต้องเร่งทำเวลานะ อยากได้ไวๆก็ต้องเร่ง เพราะเป็นเดือนต่อไปมันจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงละ ใบไม้ร่วงต้นหญ้ามันขึ้นไม่ดีป่ะ ไม่รู้นะ มันต้องรีบอะอยากได้อะไรต้องรีบหน่อย ปึ๊บ แถวนี้มีปะ ไม่มีนะ แย่จัดจัด งั้นเดี๋ยว ลงเมืองดีกว่า โอเคปะ เฮ้ยนี่มันแร่อะไรไม่รู้ อะไรอะเอเมอรัลปะ เอเมอรัลนะ ฐานสอง ทองเยี่ยม ช่างเดี๋ยวผมไปเข้ารดน้ำทีหลังนะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่ลืมนะ ไม่น่าลืมอยู่แล้วปะ ข้าวอ่ะช่างดิ โอ้ยแร่อีกแล้วโอเค หลบหลังแร่นะ เป็นการที่ดีสุดในการตีตัวนี้ ตายโอเค ขอโคลนสักอันได้ไหม โคลนอะโคลน ลงเหมืองเนี่ยมีโอกาสได้โคลนเยอะด้วย เก็บก่อน แล้ววันนี้มอนน้อยเนาะ ผมคิดเอง มันเท่านี้อยู่แล้ว โอเคตาย ไอตัวนั้นมันไม่อยู่ละไปละไม่อยู่ละ ทอง อุ้ย แร่เยอะนะ เก็บก่อน ขยันหาแร่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวทองตรงนั้นค่อยขุด ลองดูข้างล่าง โอเคไม่มีอะไรมีแต่ทองอะไรนี่ มอนน้อยนะ มอนน้อย เก็บก่อน ควอตได้เยอะเลย อันนี้เข้าได้ปะ เอาถูกครั้งเดียวแตกเลยเยี่ยม ไปขุดได้แร่เพิ่มว่าเมื่อกี้ เหมือนรู้สึกว่า skill เมื่อกี้จะขึ้นนะ ไม่มีอะไรไหมไม่มีนะ กลับดีกว่า ไม่หลบซิกแซก ไป แค่นี้แหละลงไปเพื่อแค่นั้นจริง โอ้ยเที่ยงเลยแป๊บเดียว ไปดูข้างล่างก่อนเผื่อมีไอ้นี่หนอน ผมไม่น่าทิ้งเคลเลยมันผมได้มาเยอะมากเลยต้นเกมอ่ะ จากการขุดทำฟาร์มอ่ะ แย่มากเลยไม่น่าทิ้งเลย เราจะเก็บไว้มัน ผมไม่ได้รู้ว่า ไม่ต้องเก็บไว้จริงๆอ่ะ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะ ฮะเปียวันนี้เปียปิดร้านนะเปียเอามาเดินข้างนอก ไปดูชายหาดด้วย เช็คขยะหน่อย เช็คขยะหน่อย ไหนมีเปล่ามีเหอะ จะได้เลิกหา สักที ได้บ้านหนึ่ง เก็บ อย่างเดียว หนอนไม่มีแล้วตรงนี้ หนอนจะหายหมดเลยเอาแต่ขุดได้ แน่เกือบแล้วครับ10 ร้อยเขาได้ละครบละ ไปทำไซโลนี่ว่ะ จะ5 โมงนี่ว่ะ เดี๋ยวเก็บของตรงนี้แล้วก็ไปดีกว่า จึงน้อยจิบถ้าจิบ VR ก็น่าจะดีนะ VR ก็ใช้ฟังเสียงทะเลโอ้ย คนอารมณ์สุนทรีนะครับ เป็นศิลปิน อารมณ์สุนทรียศาสตร์ จะ5 โมงละผมไม่รู้จะสร้างทันหรือเปล่านะถ้าไม่ทันก็พรุ่งนี้ด้าน พรุ่งนี้แล้วกันนะ มีเวลาคุยขยะด้วยนะตอนที่บอกว่าไม่มีเวลาแล้ว วิ่ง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 ไป เร็ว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  วิ่งครับวิ่ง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  วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป อุ้ย ครับ มาดีกว่า เฮ้ยไก่โตแล้วเหรอ ใช่เหรอ ไก่โตแล้ว ไก่โตแล้วคุณความสุข มีไข่แล้วด้วยโอเคไข่ขาวก็ไข่ไอ้นี่ โอเคให้ได้สองอันเลยใช่ปะ ไม่รู้อะ แน่แน่ ไอ้อันนี้จะหลอมเสร็จละ โอเค อ่ะฮะ เอาเป็นว่า อันนี้แรกนี้เก็บไปก่อนไข่ดาวทองเลย ไม่แย่ อ่ะฮะต้องการหินต้องการ ทันปะวะ4 โมง ไม่น่าทันปะ5 โมงละไม่ทันนะ ใช่ปะ น่าเรียบร้อยครับ5 โมงครับ <laughs> ชัดเจนนะ รอพรุ่งนี้ ของ พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้เก็บก่อน แล้วก็เอาไปรดน้ำมันดีกว่า รดน้ำมันดีกว่าเมื่อกี้รถไฟป่ะรถไฟเล่นผ่านป่ะ ช่างมาแล้วกันนะ รถไฟ มันให้ของไม่เยอะอะของมันนิดหน่อย รดน้ำก่อน ก่อนที่ทำอะไรอย่างอื่น อันนี้เก็บได้ปะเก็บได้โอเค ฮะมีหอยอันนี้ เอาอันนี้มา โอเค ผมจะขาย ไม่ได้ขายอะไรดี น่าจะไม่มีอะไรต้องขายนะเอาตรงๆ ฮะแล้วก็รดน้ำ ไม่มีอะไรเลย ครับ ไม่ใช่รดน้ำครับ ร้อยไม่ยังไม่ฟัง เรื่องลองสลับไปต่อ ไม่เดี๋ยวช่องเอาละ โอเค เรื่องสองต้องใช้เรื่องเยอะมาก ใช้เรื่องเล็กติดละเห็นละทำไมไม่รู้อ่ะจะติดอ่ะ ทำไมไม่รู้แต่ติดคำว่าเงิน โอเค ใส่เลย แล้วก็ ไข่พวกนี้เก็บไว้ก่อน เป็นผลิตภัณฑ์ อันกลางแล้วนะ เป็นอันนี้ ไข่เก็บไว้ก่อน เนี่ยต้องบริจาคอยู่แล้ว เอาอันนี้ใส่ก่อน โอเคนอน ดูไปแล้วนี่หว่าใช่ นอนเลย โอเค400 200โอ้ย22ตองเล็กตองไปเลย วันที่22เอาละครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับ Stardew Valley ภาคนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับเอามากับชมครับขอบคุณครับ